เหมือนเรารักกันนี่แหละ ผัวเมียรักกันเนี่ย เว้าบ่เข้าหูกันก็ตีกันเห็นบ่ <laughs> ยามฮักกันก็มีคือกัน ฮักไก่ก็ฆ่าไก่แหล้วเนาะ ไก่ก็เกิดมาเป็นอาหารของเราเนี่ยเขาก็จะมีสัญญาของเขา มันเป็นธรรมดา เป็นธรรมดา ที่ก็จะดำเนินไปตามเหตุปัจจัยอย่างเงี้ยแต่มันเป็นคนละเรื่องของถ้าจะพูดถึง การปฏิบัติทีเนี้ย วันหนึ่งที่เราจะมาเห็นโทษของพวกนี้ที่มันมาเข้าใจตรงตามความเป็นจริงมากขึ้นก็ต้องอาศัยการเรียนรู้ มันไม่มีผิดมีถูก ไม่มีผิดมีถูกหรอก
อย่างเมื่อวานนี้หลวงตาพูดได้ชัดเลย ฉันไม่กินเนื้อสัตว์ฉันไม่กินเนื้อวัวอะไรต่างๆแต่หลวงตาอ้าวกระเป๋า ยังใช้กระเป๋าหนัง ใช่ไหมแม่
เอาง่ายๆพี่หนึ่งเชื่อไหมหนูมาอยู่กับหลวงตาปีแรกๆเนี่ย หนูเนี่ยมีสัญญาคือเราเนี่ย ก็ คล้ายๆกับมีความยึดในศีลมา อ้าว แล้วก็มีลูกศิษย์หลวงตาที่เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ อย่างเงี้ยทำเป็นฟาร์มเลยนะ ทำเป็นฟาร์มใหญ่โตเลย เราก็เลยมีกลับไปตั้งแง่กับหลวงตานะ ว่า ถ้าหลวงตาเป็นครูบาอาจารย์ที่ถูกต้องทำไมลูกศิษย์ถึงทำสิ่งพวกนี้อยู่ แล้วก็เป็นลูกศิษย์ ที่ยาวนานด้วย จนวันหนึ่งทนไม่ได้ ทำไมเขายังทำอาชีพที่มันพระพุทธเจ้าห้ามอยู่เลยเป็นอาชีพที่ผิดศีล หลวงตาก็เลยเหมือนกับไม่ตอบในวันนั้นเพราะรู้ดีว่าเราคล่องละเราไม่โอเคละในหลายๆเรื่อง หลวงตาก็เลยจำไม่ได้เหตุการณ์วันนั้นไปบิณฑบาตแล้วไปเจอหมาอีเฉาหรืออะไรนี่แหละหนูจำไม่ได้ หลวงตาก็เลยชี้ให้เห็นว่าคนแต่ละคนเนี่ยความยึดของเขาเนี่ยเขาทำตรงนี้มายาวนาน เขายึดในตรงเนี้ยถ้าเขามีปัญญาพอเขาคงทิ้งของเขาเอง การที่เขาจะทิ้งตรงเนี้ยไปได้มันเป็นอาชีพในทางโลกของเขาอ่ะ เขาคงต้องภาษาเขาเรียกอะไรอ่ะล้มเหลวล้มละลาย มันก็คงไม่ใช่แต่สิ่งที่ครูบาอาจารย์ทำได้คือให้ทำบุญทีเนี้ย เราก็เลยโอ้มันเป็นการ พลิกมุมของเราอีกอย่างหนึ่ง เราก็เลยเห็นโทษของความที่ เราเอาความเห็นเราออกไปตัดสินทุกอย่าง แม้แต่การที่เราออกมาอยู่กับหลวงตานะเราคิดว่าเรามาเป็นลูกศิษย์มาเรียนรู้แต่เราก็ไปตัดสินครูบาอาจารย์ในความเห็นของเราเราก็เริ่มเหมือนกับเฮ้ยไอความเห็นตรงเนี้ยมันเริ่มก่อตัวขึ้นมาอีกแล้วนะเริ่มเหมือนกับแบบมองตัวเองในอีกแบบนึง ถ้าเราจะเป็นแบบนี้ เราไปอยู่ตรงไหนเราก็จะไปหาแต่ข้อผิด แสดงว่าเราถูกอยู่คนเดียว เราก็จะเริ่มเห็นแล้วก็เลยเริ่มระมัดระวังตัวเองมากขึ้น ในความเป็นครูบาอาจารย์ท่านต้องมีปัญญากว่าเราสิท่านถึงได้เป็นครูบาอาจารย์ ท่านต้องมองเห็นในสิ่งที่เราไม่เห็นสิ เรามาเดินตามไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่มาเดินคล่อง